สวัสดีครับผมปอโซนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Dragon นะครับในซีซั่น2นะครับ ก็ หลังจากในคลิปที่แล้วนะครับ เราทำการตี หมีนะครับ หมี2หมีเวล2ไปแล้วนะครับ ก็มาต่อกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการ ตียักษ์เวล2นะครับ เลือดอยู่ที่1,200,000ครับเลือดยักษ์1,200,000จะไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ มา37คนแล้วนะครับ เขาได้40นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเซิร์ฟ107 108 109แล้วก็110นะครับที่รวมกันอยู่นะครับแล้วก็เล่นกันอยู่ในตอนนี้นะครับผม แล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับประตูหนึ่งก็จะเปิดแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์แน่นอนนะครับผม ถ้าไม่ติดงานนะช่วงนี้ รู้สึกว่างานจะค่อนข้างที่จะ ยุ่งๆหน่อยนะครับ ตอนนี้รอนะครับรอ มีใครมาอีกไหมเนี่ย น้องไม่เข้าเหรอ เข้าสิ เหมือนมาเก็บ เก็บบัฟแล้วเดินกลับเหรอเข้าสิ โอเคน่าจะครบอยู่มั้งเนาะ มาอีก3ใช่ไหม37 40โอเคครบ นะครับ จำนวนครบนะแต่เรื่องของ damage ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ รอดูนะครับ ถึงแหละเมื่อกี้มี2ยัง ค่อนข้างที่จะ ชิลอยู่แต่เราก็ดันลอยไปก่อน เราไม่เน้นเฮ้ยเส้นไม่นะ ไม่นะ ไม่ ไม่ โอ้โห โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนะครับ เคียผมไม่ได้เน้น รอบนะผมเน้นเข้าร่วมนะครับผม โอเคครับ40คนครับตอนนี้ จะหันลิ้นทำไมตอนนี้ น่าจะพร้อมแล้วนะ พร้อมยังเนี่ย ออกไปคนหนึ่งว่ะ ครบไหมเนี่ยอ๋อนี่ให้คนนี้เข้ามา เหมือนเขามาจองไว้เฉย คนเดียวกันไหมเออคนเดียวกัน โอเค โอเคโอเคพร้อมแล้ว ใครไม่กด ใครไม่กดเนี่ยใครไม่กดใครไม่กด มันนี่ไง เช็คความพร้อมอีกรอบหนึ่ง เอายัง มีคนไม่กด2คนใครเอ่ย รายงานตัวมาซะดีๆใครไม่กด เอากดกดกดเร็วเดี๋ยวได้ตีครับ เอาลงไปเนี่ยเลือด1,200,000เนี่ย ใครงูเข้าบ้าน ไปดูงูอยู่เปล่าที่งูเข้าบ้าน พอเวลา5 นาทีใครวะ คนนี้เหรอ งูเข้าบ้าน เออเอาโอเคพร้อมแล้วนะครับ กดครบแล้ว โอ้วิ่งเข้าใส่เลยครับวิ่งเข้าใส่จัดไป โยน skill รัวๆ อุ้ยทำไมมาฝั่งนี้ ทำไมมันมาฟาด skill ใส่เราเนี่ยฮะ จัดไปทุกคน สู้ๆสู้ๆ ขอเข้าฮิวด้วยหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนนะเนี่ย เกือบไป มองไม่ค่อยเห็นเลยวะ จัดไปจัดไปทุกคนได้อยู่มั้ง ดูดีดูดี สูสีสูสี800,000 860,000นะครับโอเค860,000บุ้มเข้าไปลอย เฮ้ย ทำไมมันวิ่งมาฝั่งนี้
Fine. I hope you thought this through.
นี่มันวิ่งมาฝั่งนี้อ่ะ โอ้ยลูกลูกลูกนี่ลูกมันลูกมันตีลูกมันก่อน ตีลูกมันก่อนตีลูกมันก่อนเร็ว เนี่ยลูกมันออกมาฝั่งนี้ตีลูกหน่อยครับ มันลูกออกลูกมากี่ตัวเนี่ยลูกไม่ดกลูกสองตัว ลูกตายตีต่อ ไหนวะ อุ้ยอะไรเนี่ยเกือบลอย ไหนวะ เก็บฮิวก่อนเร็ว เก็บฮิวก่อนเร็ว
Might be worth something.
เกือบลอย มันแรงยังวะ ฝั่งขวาไม่ตีลูกใช่ไหม ใช่ ผมไม่ตีลูกมันนะเมื่อกี้ เกือบลอยนะเมื่อกี้หาเมาส์ไม่เจอ มีฮิวมีคนฮิว ลูกมันจะออกมาอีกยัง อย่าลืมตีลูกมันนะครับ ยังไง ไม่ออกลูก ลูกไม่ออก มีเกาะนี่หว่า มันเป็นเวล2มันมีเกาะด้วยนี่หว่า ไหวไหมเนี่ยเราทุกคน จะครึ่งหนึ่งแล้วจะครึ่งหนึ่งแล้ว เหมือนจะตียากกว่าหมีปะ แทงจะล่วงแล้ว ลุงแทงจะล่วงแล้ว อาหารเป็นพิษอะไรวะ จะออกลูกใช่ไหม เกินครึ่งแล้วทุกคนเกินครึ่งแล้ว สู้สู้สู้ 470,000 470,000 450,000 440,000 ต้องขอบคุณคุณแท้งทั้งหลายนะครับที่ทำให้เรา ได้ยืนตีง่ายๆหน่อย จะไปแล้วลุงจะไปแล้วเนี่ยคุณแท้งเนี่ย กำลังจะแตกแล้ว ตัวนี้ต่อ 350,000ครับ 350,000 350,000แล้วตอนนี้ เอาตีลูกตีลูกลูกมาลูกมาตีลูกครับ ตีลูกครับตีลูก ฝั่งขวาตีลูกหน่อยเร็ว ฝั่งซ้ายฝั่งบนช่วยกันตีลูกฝั่งล่างไล่เรือ ฝั่งล่างฝั่งซ้าย ไข่ลอย ทำไมไม่ตีลูกฝั่งนี้อ่ะตีลูกช่วยกันตีลูกหน่อยเร็ว เนี่ยเขาจะตายกันหมดแล้วเนี่ย ไม่โดนนะ skill เมื่อกี้ไม่โดนนะ มีฮิวไหม เราไม่ต้องฮิวก็ได้เราเลือดเยอะอยู่ มีคนยืน AFK ตีครับตีช่วยกันเร็ว เกือบแล้ว290,000เร็ว เปิดโลกแล้วเปิดโลกแล้ว เหลือ300,000เองตี ทำไมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยว่าเข้ามุมนี้ คนที่อยู่ฝั่งนี้ลำบากนะเนี่ยคนที่อยู่ฝั่งเนี้ย ออกไม่ได้โดน skill เต็มๆ260,000เร็วช่วยกันครับ ไว้อยู่ไว้อยู่210,000 210,000ตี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  ตีเข้าไป ยัดทุกอย่างที่มี เราจะถล่มทะลวงมาให้ทะลุด้วยทุกสิ่งที่เรามี ยังไม่หยุดยั้ง โอเค90,000เร็ว สู้ๆช่วยกัน70,000 60,000มันจะออกลูกอีกไหมอย่าเพิ่งออกนะ เสร็จแล้ว อะไรว่าจะเสร็จแล้ว30,000 20,000ไอ้เหี้ยเปิดเกาะอีกแล้ว บ้าจริง นิดเดียวเองดันเปิดเกาะซะงั้น ตีมันให้แตกเร็ว ทุกคน ยัดเข้าไปช่วยกัน ยัด skill เข้าไป 13,000 9,000 6,000เรียบร้อยเย้ เรียบร้อยทุกคน สุดยอดนะครับสุดยอดมากทุกคนนะครับผม ยินดีด้วยพันธมิตร จุดออกโฮทำการบุกรุกชั้นสูงไปยังยักษ์ได้สำเร็จโอเคครับทำ damage ไปอันดับที่18นะครับ38,000รับไป67,000เลยเหรอโอ้โหรับเยอะเนี่ย โอเคครับขอบคุณทุกคน กลับได้แยกย้ายนะครับผม อะไรไม่เคยบ่นไม่เคยบ่น แม่งล็อกแต่ไม่ได้ตีเลยวิ่ง วิ่งตาแหกแล้ววิ่งตาแหก ดีไม่ตาย โอเคครับผม สำหรับเกม Call of Dragon นะครับในคลิปนี้นะครับตียักษ์เวล2นะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็จะพยายามมาเรื่อยๆนะถ้าไม่ติดงานนะ ถ้าไม่ติดงานก็จริงๆก็ พยายามเล่นอยู่ตลอดนะครับแต่มันติดงานบางทีมันก็ไม่ทำนะทำคลิปนะบางช่วงนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ